รู้ทันกลโกงที่ประชาชนถูกหลอกเวลาซื้อขายสินค้าออนไลน์ กลโกงที่ หนึ่ง หลอกให้โอนเงิน กลโกงที่ สอง สินค้าไม่ตรงปก กลโกงที่ สาม ซื้อสินค้าแบรนด์เนมแต่ได้ของปลอม กลโกงที่ สี่ นักรับหิ้วของ กลโกงที่ ห้า หลอกให้เซ็นรับพัสดุที่ผิดกฎหมาย กลโกงที่ หก ได้รับสินค้าที่ชำรุดหรือเสียหาย กลโกงที่ เจ็ด หลอกให้ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ กลโกงที่ แปด โปรไฟล์ปลอมหรือไม่มีตัวตน กลโกงที่ เก้า ขายแบบผ่อนชำระทางออนไลน์ กลโกงที่ สิบ หลอกขายต้นไม้ไม่มีต้นไม้อยู่จริง วิธีสังเกตร้านค้าได้ง่ายๆ เพื่อไม่ให้ถูกหลอกเวลาซื้อของออนไลน์ หนึ่ง มีการลงทะเบียนธุรกิจออนไลน์ ดูได้จากเครื่องหมายการลงทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สอง มีการตอบรับที่ดีจากกระทู้ เว็บไซต์ หรือโซเชียลในทางบวก สาม เปิดเว็บไซต์อย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปี และตรวจสอบได้ว่าร้านค้ามีอยู่จริง สี่ บอกรายละเอียดของสินค้าอย่างครบถ้วน สังเกตได้จากความกระตือรือร้นของผู้ขายในการให้รายละเอียดของสินค้า ห้า มีเงื่อนไขการรับประกันสินค้า มีการระบุหลังการขายอย่างชัดเจน หก ขายสินค้าถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือสินค้าเลียนแบบ เพราะหากโดนโกงจะไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้